สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคอมพิวเตอร์อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพกันนะครับ เคสนี้มีไฟ debug ขึ้นในส่วนของแรมนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการตรวจเช็คกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรก basic เลยทำการถอดแรมและ VGA ออกมาทำความสะอาดกันก่อนนะครับ เราจะทำความสะอาดหน้าสัมผัสทองแดงทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้งในส่วนของตัวแรมและในส่วนของ VGA เลยนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำอุปกรณ์ทั้งหมดกลับเข้าที่เพื่อทดสอบกันครับ และจะมีอีกหนึ่งกรณีนะครับ เราควรที่จะตรวจเช็คถ่าน BIOS ด้วยนะครับ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่สามารถบูตเครื่องได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขทุกจุดเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทดสอบเปิดเครื่องกันนะครับ เครื่องนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเปิดติดไม่ขึ้นภาพ ไฟขึ้น debug แจ้งในส่วนของแรมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ
Every time I leave the city, you been hanging out with them like I don't know. Stay away from places that we always go.